มา สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเจียจานประชิดล้อนะครับผมด้วยเครื่อง PROCUT นะครับผม อันดับแรก เราถอดล้อถอดปั๊มถอดผ้าเบรกนะครับขาคาลิปเปอร์ไม่ต้อง ขั้นตอนต่อไปนะครับผมดุมล้อจะมีสี่รูห้ารูหกรูนะครับ เราก็หยิบอะแดปเตอร์ที่มันจำเพาะของรูนะครับสี่รูห้ารูตัวนี้เป็นห้ารูนะครับผม เป็นรูไททันนะครับเอาอะแดปเตอร์ใส่ หลังจากนั้นขันไปให้แน่นนะครับต่อไป เราก็จะยกเครื่องเจียจานตัวนี้เข้านะครับ จับให้คอและเครื่องนะครับให้เครื่อง เสมอกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยมือหมุน ล็อกแค่พอตึงนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ครับผม หลังจากนั้นเราตั้งหัวมีดนะครับ ตั้งด้ามทั้งสองข้างให้มันแตะกับจานนะครับ อ่าตอนนี้คือเราตั้งหัวมีดเสร็จแล้วเราตั้งตัวตั้งดับด้วย โอเคครับทีนี้เราก็เริ่มทำการเสียบปลั๊กนะครับ
ไปไปครับตั้งไป
ครับผม ตอนนี้เราได้ทำการเสียบปลั๊ก รอไฟ ready ขึ้นนะครับ ไฟ ready จะกระพริบ หลังจากนั้นกดปุ่ม start ครับ เปิดสวิตช์ ตอนนี้ไฟ ready หยุดนิ่งนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม reset นะครับผมสองวิ ไฟจะโชว์พร้อมกันและขึ้น ready อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นกดปุ่ม start ครับผมสองวิเหมือนกัน ครับ หลังจากนั้นเครื่องจะทำงานนะครับ มี solenoid เป็นตัวเคลียร์ ในระหว่างการเซตรถห้ามขยับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับรถนะครับ ให้รถอยู่นิ่งๆ ส่วนค่าตัวเลขเริ่มแรกจะเป็นค่าการแกว่งของเครื่อง เขาก็จะหาค่าของเครื่องให้เข้ากับลูกปืนดุมล้อ นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นค่าตัวเลขสุดท้ายนะครับ ศูนย์จุดแปด นี่เป็นค่าของลูกปืนดุมล้อนะครับ ตอนนี้เขาได้หาค่าของเครื่องให้เข้ากับลูกปืนดุมล้อแล้ว ขั้นตอนต่อไปไฟเขียวสองดวงขึ้นนะครับ Ready to cut กับ Optimum ครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการเจียจานได้เลย หมุนเข้าไปตรงกลางนะครับของจาน ปรับสเกลด้านในก่อนนะครับ พอแตะด้านในเสร็จแล้วก็มาแตะด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นล็อกเต็งๆไว้นิดนึงไม่ต้องแน่นมาก ขั้นตอนต่อไปเราก็หมุนแมนนวลนะครับ หมุนมือหมุนถอยหลังเพื่อที่จะไปตัดขอบ ตัดขอบสนิมนอกนะครับ